โอ้ยคัดจมูกชิบหายเลย โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ก็สวัสดีสวีดัตนะครับ ยามเช้าด้วยนะ ตอนนี้ที่ผมอัดก็อยู่ที่เก้าโมงเช้านะครับ ใครที่ยังไม่กินข้าวเช้าก็อย่าลืมหาข้าวเช้ากินกัน นะฮะโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ตามหน้าปกคลิปเลย วันนี้ผมจะมา fix นะครับ ก็เป็นระบบแบบ fix ที่ ผมเนี่ยได้รวมมาเนิ่นนานแล้วนะครับ ก็ยังไม่เคยได้ตัวละครที่แบบว่ามันอยู่สูงๆจนถึง top แบบว่าสุดๆเอ่อแบบเขาเรียกไง ทีมที่แบบอยู่สูงสุดของมันอะเนาะเออ ผมยังไม่ได้เนี่ย โอเคนะครับ ก็ ไอเทมนะครับในการรวมนะครับ ก็จะเป็นไอเทมวัตถุดิบที่เราสุ่มมาจากพวกแจ็คพอตต่างๆนะครับ ระบบแบบ fix นั่นเอง มีโอกาสได้อะไรบ้างครับเราจะพาไปดูกันนะอันดับที่หนึ่งนะครับ ที่จะได้บ่อยนะน่าจะเป็นหนึ่งสวีทลูเซียครับอยู่ที่สามสี่ซากุระดีเมเตอร์นะอยู่ที่ยี่สิบห้าฮะซูเปอร์สตาร์เลน่าครับอ่ะใครที่ตามหาซูเปอร์สตาร์เลน่าใช่ไหมก็ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับและต่อมาเป็นเจ้าหญิงน้ำแข็งเกลด้านะอยู่ที่สิบห้านะครับและ เอ่อจะเป็นไวนาเดียอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะหนูเอ้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ครับดาร์ครูเบลอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง บิทกิตเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ นะครับอีโวไวเลนอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะฮะแล้วก็ อ่าอีโวดาร์คอารอนอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ เช่นเดียวกันกับไวเลนเลยนะฮะอืม วันนี้นะครับผมก็จะมา fix ทั้งหมดเนี่ยสิบคู่นะครับมาดูกันว่าผมเนี่ยจะได้ของทางด้านการ์ดอะไรดีๆหรือเปล่านะก็หวังมากเกินไปหรือเปล่าผมอยากได้เอื้อยเนี่ยอยากเห็นเอื้อยเฉยทั้งๆที่ผมมีแล้วแต่ก็อยากเห็นนะว่ามันจะออกหรือเปล่า หวังเยอะเกินไปหรือเปล่าเอ้ยเอาไว้นาเดียพอไว้นาเดียผมยังไม่มีนะ อ่ะฮะคู่แรกนะครับ ก็หวังถึงไว้นาเดียนะเออมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า ปึ๊บมาถึงเป็นซูเปอร์สตาร์เลน่าเลยครับอันตัวนี้คือเป็นตัวละครที่ปกติทั่วไปนะก็คือแบบว่า เขาเรียกไงล่ะ รวมแล้วมันต้องมีโอกาสได้อะไรเงี้ยตัวละครนี้เนี่ย อ่ะและต่อมาครับ คู่ที่สองครับเป็นไร เป็นสวีทลูเซียครับตัวนี้ยอดฮิตอยู่แล้วก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ออกก็ไม่ได้ใช่ไหมเออไม่ออกก็ไม่ใช่นางนะ อ่ะคู่ที่สามต่อครับ และเป็นสวีทลูเซียอีกแล้วโอ้โหเกลือเหลือเกินเกลือยามเช้านะรับเกลือแต่เช้าเลยเพื่อนอ่ะคู่ที่สี่ครับ และเป็นซูเปอร์สตาร์เลน่าครับสลับอยู่สองตัวนะสองตัวก็คือที่ได้มาเนี่ยจะเป็นสวีทลูเซียกับซูเปอร์สตาร์เลน่าอย่างละสองตัวเลยนะครับอ่ะต่อมาคู่ที่ คู่ที่ห้าป่ะ ซูเปอร์สตาร์เลน่าอีกเลยครับน่าจะคู่ที่ห้านะเออโอเคคู่ที่ห้านะ คู่ที่หกครับ ยังไงจะได้อะไร โอ้ สวีทลูเซียแม่งวนอยู่กันสองตัวนี้จริงๆว่ะเพื่อนๆเออ เหี้ยเจอเจ้าหญิงเกลด้าเนี่ยมีโอกาสได้ไหมเนี่ยเนี่ยเห็นปะ ผมว่า ใครที่ตามหาซูเปอร์สตาร์เลน่านะวันนี้แหละเพื่อนๆผมว่าตอบโจทย์แหละอ่ะเดี๋ยวเราจะมารวมคู่สุดท้ายเนี่ย ไอ มันเป็นอย่างละคู่เนาะก็เป็นสามคู่สุดท้ายฮะอ่ะ เฮ้ยซากุระดีเมเตอร์ว่ะโอเคได้ตังค์มาหน่อยนึงก็ถือว่าดีนะถือว่าดีเพราะว่า คือแม่ง อย่าแบบได้ตัวละครซ้ำๆเยอะเออขอตัวละครที่แบบใหม่ๆบ้างนะ แต่คู่ที่เก้าครับเจ้าหญิงน้ำแข็งเกลได้ฮะขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์จำไม่ได้แล้ว <laughs> อ่ะและคู่ไฮไลท์หลักเรานะครับเป็นเจ้าแมวหายากที่ หลายๆคนเนี่ยตามหากันมาเนิ่นนานนะว่าจะแบบปิดเว้นอยากปิดเว้นแบบพวกเว้นต่างๆนะใครที่ยังไม่ปิดนะครับก็ขอให้ปิดแล้วกันส่วนตัวผมเนี่ยก็ข้ามนะครับไม่ทำนะครับเก็บเพชรไว้ไปดูรอดูวันอังคารว่าเป็นจี้ดีหรือเปล่าถ้าจี้ไม่ดีก็ข้ามอีกนะฮะ อ่ะไปเลยนะครับเพื่อนๆคู่สุดท้ายครับ และเป็นสวีทลูเซียครับอือหือ นี่มันแบบ การรวมตามหาสวีทหรือเปล่านะเออได้น้องสวีทมาเต็มเลยนะครับไม่ สวีททั้งสวีทลูเซียทั้งสวีทอะไรนะอ่าไอ้สวีทดิซุปตาเลน่าเออนะครับสีชมพูเหมือนกันนะมาดูกันนะว่าซุปตาเลน่าผมมีกี่ตัว ดิ มันอยู่ไหนวะ น่าอยู่ข้างล่างป่ะโอ้โห โอ้ยซุปตาเลน่ามีเป็นสิบแล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเป็นระบบแบบ fix นะวันนี้นะครับก็มา fix ให้ดูกันนะครับส่วนเรื่องของ stream เนี่ยเดี๋ยวผมรอเคลียร์ธุระต่างๆให้มันเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันส่วนสำหรับทางด้านเว้นนี้ยังไม่ปิดใครยังไม่ปิดเว้นนะครับก็ขอปิดแล้วกันส่วนผมก็ขอตัวพักผ่อนต่อแล้วกันรอดูวันอังคารว่าจะเป็นอ่า เว้นอะไรนะครับเพชรตอนนี้ก็มี หนึ่งหมื่น ก็จริงแต่ในสต็อกที่เหลือเนี่ยก็น่าจะมีแบบว่าหาทำ combo เพชรได้ประมาณ สองถึงสามพัน เพชรนะครับก็ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสามพัน แหละ ไว้ทำการ์ด ที่ รอมาเนิ่นนานนะครับการ์ดสามใบนี้นะฮะไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนก็รอติดตามของทางด้านไลน์กิริสเลยกันโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ไปเลยครับบ๊ายบายเพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะครับ